สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ มาดูวิธีการเพาะ หัวหอมแบ่งนะ ปลูกหัวหอมแบ่งในกล่องโฟมนะ อันนี้เป็นหัวหอมแบ่งที่ปลูกในกล่องโฟมนั่นแหละ พอหัวแก่จัดมันแห้งแล้วก็ขึ้นมาผึ่งตากลมไว้ สักประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง ก็สามารถที่จะเอา กลับมาวนมาปลูกใหม่ได้นะ เราก็เลือก อันนี้มันส่วนใหญ่แล้วมันหัวมันจะไม่เสียนะ เพราะเราปลูกเองนะคะ เราก็มาตัดหัวตัดท้ายเลย ตัดปลาย กับตัดส่วน ถ้ารากมันยังเหลือยาวก็ตัดออกเลือกเอา ว่างๆก็มานั่ง ตัด เลือกเอา ส่วนใหญ่จะเป็นหัวที่สวยๆ หัวใหญ่ๆอวบๆเท่านั้นนะคะ นี่พอดีปลูกเลย ตรงกลางจะเป็นสี ขาวๆเขียวๆอ่ะ ขณะนั่งเพาะนี่เป็นเวลาเช้ามืด อากาศเย็นๆมานั่งเพาะทิ้งไว้รอสว่าง ถ้าปลูกผัก แบบนี้นะ ปลูกผักลอยน้ำนะมันสบายอย่างหนึ่งก็คือ สามารถปลูกกลางค่ำกลางคืนได้ กลางวันเราไปทำงาน นอกบ้านที่อื่นกลับมาว่างๆเราก็มาปลูกเอาไว้เนี่ย ปลูกกินบ้าง แจกจ่ายพี่น้องบ้าง เหลือก็ขาย เนี่ยตัดหัวออก ส่วนใหญ่ก็มีแต่หัวดีๆทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือวิธีการเพาะหัวที่มันง่ายๆ ไม่ได้ทำยากนะคะ ก็มาเลือกเอาหัวตัดหัวตัดอะไรออกนะคะ ตัดอันที่ ไม่สวยออกใบแห้งใบอะไรนะ กาบเปลือกแห้งตัดออกเลย เสร็จก็เอาไปทิ้ง ฟองน้ำนี่เป็นฟองน้ำตรงขอบนะคะ เราไม่ได้ใช้เอาไปเพาะอย่างอื่นแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาเพาะหอมบั่วได้เอาพันรอบๆเลย ถ้วยก็เป็นถ้วยเก่านะ ล้างแล้วล้างอีกปลูกได้หลายรอบ ใช้มาได้2 ปีละ แนะนำว่าถ้วยเวลาใช้แล้วอย่าตากแดดนะ ถ้าตากแดดแล้วกรอบ กรอบแล้วแตกไวนะคะ ใช้แล้วก็แช่น้ำล้างไว้เลย เอาเข้าร่มนะคะ เสร็จแล้วเอาใส่ถุงเข้าร่มไว้เลยนะคะ ไม่ใส่ถุงก็เอาใส่อะไรก็ได้ขอให้เข้าร่มมันจะได้ไม่กรอบ เพราะว่าได้บทเรียนแล้ว บางกล่อง บางถ้วยนี่ลืมเก็บเอาตากแดดไว้อย่างนั้นทำให้กรอบเร็วขอบมันจะขาด ก็ใช้ฟองน้ำพันไปเรื่อยๆก็เอาใส่แบบนี้แหละ ทำไปจนเสร็จ นี่ ถ้าจะฉีกฟองน้ำก็ได้นะ อันนี้เป็นแบบฟองน้ำเป็นแผ่นเลยนะคะ เป็นแผ่นเลย ก็เอามาใส่ไว้เสร็จพอดีสุดท้าย เก็บอุปกรณ์ เอาน้ำมาพ่นๆให้ชุ่มชื้นนะคะ ฟองน้ำก่อนเพาะน่ะ ก่อนพันน่ะ ไม่ได้เอานวดน้ำนะ พันห่อๆไปเลย มันทำง่ายดี เสร็จแล้วค่อยๆมาลดวันละเล็กละน้อยเอานะคะ นี่ จะเอาไปใส่กล่องไว้ หรือถ้าไม่ใส่กล่องก็วางแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องขยัน ใช้ รดน้ำหน่อย ฟอกกี้ก็ได้ อะไรก็บัวเล็กๆกันนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เพาะไว้ประจำเนี่ย อันนี้ก็ทำเมื่อวาน เริ่มมีขาวๆงอกยืดขึ้นมาแล้ว นี่ ก็วางเรียงใส่กล่อง ข้างในก็มี เดี๋ยวเปิดให้ดู จะเอามาใส่ที่ว่างๆ ที่เหลือๆ ที่ทำไว้เมื่อวานแล้วมัน ช่องว่างยังเหลืออยู่ ก็จะเอาไปวางจัดเรียงไว้ข้างใน อันที่เมื่อวานนะเริ่มงอกขึ้นมาแล้วเนี่ย เริ่มยืดยอด เริ่มยืดขึ้นมาแล้ว <laughs> ก็จะเอามาเรียงใส่นะคะ ใส่ ถ้าเอาใส่แบบนี้อบแบบนี้ไว้เลยสบายอย่างหนึ่งก็คือปิดฝา เอากล่องโฟมมาทับๆซ้อนกันนะ แล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีด เอาน้ำรองไว้ข้างล่างนิดหนึ่งพอให้ข้างล่างฟองน้ำกับ น้ำแตะกันนะคะ นี่ก็จะเก็บใส่ไปจนเต็ม ถ้ามันเหลือก็หากล่องอื่น หาที่อื่นมาใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะ เอาน้ำ เอาฟอกกี้นะคะ อันนี้ก็จะซ้อนๆกันไว้ เอาน้ำใส่บัวนะคะ มาลดก็ได้ หรือฟอกกี้ก็ได้ พรมๆให้ข้างหน้าชื้นน่ะ นะคะ เนี่ย เอาฟอกกี้ มีบัวเล็กๆก็ได้ หาวิธีลดยังไงก็ได้ ให้ข้างหน้าชื้นแล้วก็ปิดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่เพาะเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย เริ่มยาวแล้ว เมื่อวานทำเมื่อคืนเนี่ย ก็เลยเอาอันเช้านี้มาเพิ่มอีก ก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้หอมบัวจะเป็นราคานะ ก็ต้องเพาะเผื่อเอาไว้ เพราะว่าถ้าหมดมีนาไปเมษาพฤษภาเนี่ยไปเรื่อยๆ หอมบัวเริ่มเป็นราคาละ ก็พรมน้ำไว้ แล้วก็จะเอา ฝากล่องมาปิด เดี๋ยวข้างล่างก็จะพรมน้ำเหมือนกันนะคะ มาดู อันนี้เอาให้ดู อันนี้เป็นผักบุ้งนะ ก็ทำแบบนี้แหละ เวลาอบ ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็รอสัก 2-3 วันนะคะ 3 คืนนะประมาณ 3 คืน พอเม็ดผักบุ้งแตกออกแล้วเราก็เอาไปรับแสงแดดข้างนอก เนี่ยอันนี้ให้ดูนะใช้หลักการเดียวกันนะคะ ทำเยอะก็ค่อยๆปิดซ้อนๆกันขึ้นไปแล้วก็จะเอาฝาปิดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้หน้าหอมบัวเนี่ยเอากล่องมาปิดจะคว่ำหรือหงายก็ได้นะคะ เพื่อให้อากาศหมุนเวียนอบอวลมีความชื้นน่ะมันจะง่ายก็ปิดไว้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นหอมบัวที่เพาะเอาไว้แล้ว ที่ปลูกแล้วมันโตเนี่ยได้ผลอยู่นะ ก็มีกินเหลือกินนะคะก็แบ่งขายบ้าง